อ่ะนะฮะวันนี้ก็ ยืมรถนะฮะยืมรถ6 ล้อร็อกกี้ นะฮะมา เอารถนะครับรถน้ำนะครับ รถเจาะน้ำบาดาล นะฮะ2 คัน อันนี้ยกขึ้นแล้วนะครับยกท้ายกับยกหัวนะไม่กล้ายกทั้งลำนะครับกลัวมันหักของเขาเพราะว่าคันนี้ก็ติดมาจำแล้วโอ้สิเก็บสิเมื่ออะไรทีนี่
เฮ็ดจังได
ฮะ
เฮ็ดจังไดขึ้นนี่กูเอาบอกกูว่าอะไรเฮ็ดจังไดกูเฮ็ดให้
เจ้าพิจารณาเบิ่ง บอกคอยบอก
ตัดแท่นนี่ทิ่ม
ตัดทิมนี่ยัง
ต้องตัดแท่นนี่ออกไม่ใช่ยกขึ้นได้
ฮะ
เอาแท่นออกยังยกขึ้นได้
ยกทั้งคันน่ะ
ยกพวกนี้ ตัดพวกนี้ก็ยกเพิ่มกัน อันว่าเอาแท่นนี้ออกเพื่อเอารถคันนี้ขึ้นบอล ขึ้นได้ที่ว่างไว้นี่ มึงคิดว่าวันไหนมันว่างไว้นี่
คิดกันนะน็อตเอาหัวโปรตีนคิดกันนะ
เปิดทางก็ไม่ได้ถือฝาไทยออกก็ไม่ได้
ฉันมือ
ก็จะเอาคันนั้นมา
ฮะ
อันว่าบ่แท่นนี่ออกบ่ได้
คือได้ไปอันเดียว
มันเฮ็ดไหนแล้วมันเอาไปบ่ได้แหม่เฮ็ดไหน อันผู้พัน อันยาไม่เสียหายกับผู้บริษัทเขาบอก
โต๊ะเนี่ยตัดแยกชิ้นส่วนมาได้บ่ตัดแล้วก็แยกชิ้นส่วน
แยกได้
แยกแล้วก็ตัด ก็ว่างไว้น้ำมูลนี่แล้วเฟืองทอกเฟืองได้ก็ตัดว่าง ไปน้ำกันแล้ว ตัดชิ้นใหญ่ๆเลยเขาก็วางน้ำมูลงอะไรอะไรแล้วเนาะ เพราะว่ามันต้องได้ตัดอยู่แล้วคันนี้ ตัดไปได้ดอกเรื่องอ่ะ
เขาบ่แม่นว่ามันบ่อยาก มันว่างบ่ได้ มันว่างเลยบ่มีปัญหาเลย รถยาว6 5 เมตรนึงรถ อันนี้ยาว10 เมตรพุ่นเนาะสองคัน
ตามที่จริงเราจะมาเอา2คันด้วยกันนะ ท่านจะชำแหละแต่ตอนนี้ มัน4 โมงแล้วนะครับก็เลยทำให้ เกิดการ อะไรล่ะ เริ่มอยากกลับบ้านแล้วครับ โอ้ ตัด วาง
ปั๊มลมนะครับ ปั๊มลมมันก็
เราเพิ่นจะเป่าเลย
แม่น ปั๊มลมมันนี่น่ะ
แจ้งสีเดี๋ยวมัน แต่เปลี่ยนอย่างนี่เปลี่ยนอย่างนี่เฮ็ดอะไรไป อื่นเขียนเขาก็จะมีอย่างนี้นะ
เขาซื้อหรือบ่
ซื้อโอ้ เขายังคิดยากเขาจะแห้งยากเพราะมันหักอยู่เหมือนกัน
นั่นล่ะ
บ่
แล้วฉันก็โอ้ยมันเป็นเค้นค่อยว่านำมาแล้วแล้ว ยกเบิดตัวไปแล้วเวียงขึ้นแล้วล่ะเนาะ เค้น3 ตันเนาะ
มาเอาอีกรอบนึงบ่ได้บ่มันก็บ่ได้ไกลกันดอก ยกขึ้นไปอีก
ต้องได้แล้วหันบ่อยากขนาดเสียหาย
เออ
แม่นแม่นอย่าไปตัดมันเถอะมันโอ้ยถ่ายคนใส่ซะ
บ่ตัดขนาดบ่ได้ตัด
มันเอาไว้ได้คนใส่
เพราะว่าเครื่องตัวนั้นมันยังบ่มีไฟ
แม่นท่าน
ยังบ่ได้ลงดินเลย
แม่น ตัดเสียหายหมดเลย
แต่ตัวนี้ว่าสิแรกว่าสิตัดนี่แหละตัด ให้มันเป็นเศษเหล็กกันละ
ตัวนี้เปลี่ยนไปใส่ตัวนั้นในการเลยตัวนี้ปั๊มใหญ่นี่
มันจะว่า
อันนี้พูม่าอย่างดีด้วยนี่
ผมซื้อมา7,000เลยตัวนี้
เพื่อให้มันเป็นยังครับ
อุ้ย
เอาไว้เป่าตัวเนาะ
เป่าลมให้มันสะอาดมันจะพุ่งขึ้นเลยน้ำมัน
โอ้
มันสิล้างบ่อดินนะมันสิน้ำสิใสเลยท่าน
โอ
พูด้ถึงถ้ามันมีเวลามันก็ตัดได้อยู่แล้ว
นี่5 โมงเลย
นั่นละมันปัญหามันน่ะ
ไปเอามาอีกรอบนึงทุ่มนึงก็บ่เป็นหยังตัว
บ่มือ
เอาทุ่มหนึ่งผมนะผมเป็นหยังผมนะเออ
โอ้ยคุย
โอ้ยคอยนอนอะไรก็ได้เฮือนคอยอยู่ไกลๆเนาะ
นอนเฮียนเมียมันไหม
เนี่ย
มันก็บอกได้แล้วเมีย
โอ้
เออ
มันสั่น
กลับก็มาอีกแล้วอยู่นี่
ตัดก็ได้ตัว เมาหนึ่งอย่างเมื่อก็ได้ตัว เปีกเดียวลงเนาะ
ตัดมัน กูว่ามันยากกูว่ามันหาหมองเลี้ยงบ่ได้อยู่
มัน
บ้ารถ6 ล้อเนาะพูดถึง
เอาแม่ มึงอ่าน
บ่ได้ตัดเป็นชิ้นเนาะตัดเป็นเศษเหล็กเลยเนาะ
เอาตัวซุ่มนี่ไว้เนาะ ซุ่มมันนี่
เพราะว่านี่มันมีแต่ตัวนี้มันมีแต่ ปูนตุปีตุปีมันเอาไปบ่มีแผลไปใส่ดอกแต่ทางเทิงเนี่ยเอาไว้เป็นชุดอยู่นี่ทางเทิงเนี่ย
เออมันสุดแล้วนี่
ทางเทิงนะ
อันนี้จะไว้นี่ ชุดมัน
บ่
ซื้อมา200,000นี่ได้กัน
200,000มาได้เนี่ย
สมัยน่ะ สมัยที่เด็กเขาเจ้าคนจอน้ำในเกษตร ก็เลยไปตัวนั้นผมไม่ตัวนอกกัน อันนี้เขาบ่ได้หมุนเด้ เขาบ่ได้หมุนเด้มันสิใส่เฟืองมันหมุนเด้
เนี่ย
แม่นคนบ่ยกเลยมันสิเฟืองมันหมุนนี่หมุนตั้งขึ้น โอ้ยตัวแต่ว่าตัวนั้นเล่นง่ายนั่น
เออ
ตัวนั้นเล่นง่ายเพราะว่าเฮ็ดมาดัดแปลงมาแบบสุดยอดเลยตัวนั้น
ครับครับครับโอ้
อีกตัน8ตัวนี้ตัน8กับตัน9ตัวนี้ โมเมนต์ว่าบ่หนักเด้หนักอยู่เด้
หนักแล้ว กินหัวอยู่มันต้องซอยหัวหมดเครื่องอีกข้างหน้าอีก
เครื่องกับเครื่องโมเมนต์เครื่องอีแตนเนาะเครื่อง CNC
มันจะคำมันจะเด็กมันวะ
ว่าเด็กลีเลยมันว่าเลย
แต่ว่าขี่ไปดีๆเด้นี่
บ่เห็นหุ่งเลยเหรอ
นั่งขี่ดีๆเด้นี่คันแม่นบ่ตัดเอาไปเฮ็ดรถอีแตนนี่คักขนาดเลย มันนิ่ม <laughs> รถแก่หยาเนาะฮะ
กระทะอีหยัง เอว
เดี๋ยว
เอวคือหยังนี่
เอวเบิดละนี่
เอวก็กระทะเอวก็ใส่นี่
นะ
เอวโตโยต้าได้นั่นน่ะ
นะ
เอวโตโยต้าได้นั่นน่ะ
กระทะบ่มี
ตัวนั้นจังแม่นอีสุ
ว้ายมันมีไปแล้วเฮือนเฮา หมดเอ็นเชียงกงมันสิมีบ่ เชียงกงหนองแปน
รถน่ะบ่ได้ตากแดดนะครับโอ้ตากแดดตากฝนครับถ่ายของเหลวนี่สุดโดด
บอกเห็นบอกเขาบอกคันหนึ่งมา สองคันเลยมันหัน
ครับคนละคัน
เอาเขาบอกอยู่ค่อยก็คือจ่ายงานแล้วฮะ
อุ้ยอย่าเดา
ทวน
อย่าเดา
แล้วด่านะครับด่าหัวด่าสอนนะ
เออ
เขาจะจ่ายงานบอกจ่ายงาน
นี่จะเจ้าของละเว้ยมีปัญหาตัดขึ้นได้ทั้งสอง
เอานี่ค่อยก็ตัดได้เนี่ยจะมันไปตัดขึ้นแบบ เอาขึ้นเป็นแยกชิ้นส่วนสุเจ้าสิตัดบ่ ค่อยถามนี่ ตัดแยกชิ้นส่วนเลยคันหนึ่งคือเขาว่าคันนั้นน่ะยกขึ้นคันนี้น่ะตัดชิ้นส่วน
กูหาหมองว่างบ่ได้
นะ
พญานาค
ได้เบิดแล้วถ้ามันค่าซอกเม็ดเอ็นถ้ามัน80 เซน80 เซน
ว่างใส่กูถามแม่มึงว่างใส่
โอ้ยวางทับตรงเทิงก็ได้เศษเหล็กซื่อๆทั้งเทิงนั่นแหละเศษเหล็กก็ลงแกงทิ่มลงไปเลยแหละเนาะในร
ทับใส่ ฮะ
ถยาวกับบายาว6 เมตรกว่าพุ่นเนาะ
เดี๋ยวเทศใส่
นี่
เอาดีๆเอาดีๆอย่าเอาจะ อันเอากูตัดให้กูไม่ได้ยาก
ฮะ
ตัดให้เลย
อันนี้บ่ได้ยากบ่เนี่ย
ห้ามเกินทุ่มหนึ่ง
บ่นะ บ่ข้ามเกินแล้วนึง เอาเก็บใส่เนี่ย เก็บใส่เนี่ย ยกเวียงทางนั้นไปทันบ่ กลับบ้าน เก็บ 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 กลับบ้าน
ลงนะคุณ ลงนะคุณ
มันสิเวียงไปพุ้นเด้
เออ ลงไปลง